มานี่อย่าดิ้นมานี่สิ ทำบ้าอะไรวะใครเขาเล่นแบบนี้กัน เจอจนได้นะไอ้เบนซ์ไอ้จมูกโต จมูกโตขนาดเนี้ย หายากเชียวนะมึง
<coughs> มีอะไรตามหาผมทำไมมีธุระอะไรหรือ
มีแน่นอน
มีเรื่องอะไรอ่ะตั้งชื่อเรื่องยัง
ยัง
มีอะไร
มัมมี่เธอคนเนี้ย มึงจำได้แม่นเลยใช่ไหม มึงคงไม่ลืมเธอหรอกใช่ไหม
แน่นอน ผมจำได้ดีเลยแหละ ผมจำได้แม่นเลย
แล้วมึงทำไมไม่รักษาคำพูดฮะไอ้จมูกโต มึงเคยสัญญากับเธอว่ายังไง มึงเคยสัญญาว่าจะหาเงินเยอะๆจะทำให้เธอมีความสุขจะซื้อบ้านจะซื้อรถจำได้ไหม
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้
ไม่ต้องมาแต่อะไรทั้งนั้นเป็นลูกผู้ชายต้องรักษาคำพูดสิวะไม่ใช่โกหกปิ้นป้อนแบบนี้
ใช่ ผมเคยพูดแบบนั้น ผมเคยสัญญาว่าผมจะซื้อรถผมจะซื้อบ้านผมจะทำให้เธอมีความสุขในชีวิตให้ได้ แต่ตอนนี้ เธอเป็นเมียมึงแล้วไง เป็นเมียมึง
ฉันไม่สนฉันไม่สน ก็มึงสัญญาแล้วไงมึงก็ต้องทำให้ได้ดิวะเป็นลูกผู้ชายอ่ะพูดแล้วต้องรักษาคำพูดเข้าใจไหม เริ่มจาก มึงซื้อรถให้เธอก่อนเลยวันเนี้ยไปซื้อรถ
เฮ้ยนี่พวกมึงสองคนประสาทแดกหรือไงวะ
บ้าอะไรมึงเนี่ยประสาทแดกใครเขาเล่นกันแบบนี้ไปซื้อรถไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูไม่มีเงิน กูตกงานอยู่กูไม่มีเงินจะให้กูเอาเงินที่ไหนไปซื้อวะ
เขาก็รักตัวเองนะ จุบุจุบุ
ไหนใครมันเล่นมือถือในเวลางานแล้วมันไม่ยอมทำการทำงานกันวะฮะ คนไหน
อ๋อไอ้ป๊อปเลยครับผู้จัดการไอ้ป๊อปนี่ครับหลักฐานคามือเลยครับ แต่ผู้จัดการอย่าไปด่าเพื่อนผมเลยนะครับไม่ต้องไปต่อว่าเลยนะครับไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยจะทำแบบนี้ไม่ได้นะนี่มันกินแรงเพื่อนไม่รู้เหรอ
จริงๆแล้ว ก็ไม่เป็นไรหรอกครับคือเป็นเพื่อนกันอ่ะก็ช่วยๆกันนะครับคือผมก็ทำงานคนเดียวมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกครับก็มีเหนื่อยบ้างแต่ก็ปวดหลังบ้างเป็นธรรมดาครับแต่ก็ช่วยกันเป็นเพื่อนกันอ่ะ
เนี่ยดูสิเนี่ยเขาทำงานทำการจนหลังขดหลังแข็งขนาดเนี้ยเคยสำนึกบ้างไหมคุณป๊อปทำแบบนี้มันไม่ได้
เบน ฉันขอโทษนะเว้ยที่กินแรงแกอะ หัวหน้าครับ อ๋อผมผิดไปแล้วครับต่อไปผมจะไม่ทำอีกแล้วนะครับจะไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลางานแล้วก็ จะไม่กินแรงเพื่อนแล้วครับ
จริงนะ
แน่ใจครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันในคำพูดของผมว่าผมจะไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลางานอีกแล้วอ่ะ นี่ครับ
โอ้ มันก็ดีแต่ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้
ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยว ผมจะไม่รู้สึกเข็ดนะครับ
โอ้โหเบนซ์นี่แกปลื้มใจที่เพื่อนคิดได้จนน้ำตาไหลเลยเหรอวะเนี่ย เออฉันเห็นพวกแกสองคนรักกันดีนี่ก็สบายใจแล้วแหละ งั้นก็ตั้งใจทำงานนะฉันไปเฝ้าหน้าร้านก่อน
ครับ ผมจะไม่ทำแล้วนะครับ
ตัวไอ้ป๊อด มึงทำโทรศัพท์กูพังทำไม
มึงทำกูก่อน น้ำย่อก็น้ำบงเว้ย
โอ้ยป๊อดมึงรู้ไหมกูซื้อมาราคาเท่าไหร่ โอ้ ที่รักได้ยินไหม